โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม PCH วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเล่นเจ้าเอเลน ตามคำเรียกร้องของ FC นะครับ ผมก็จะพาทุกคนไปเจอกับเจ้าไมกี้ธาตุน้ำ ผมว่ามันน่า จะยันไหวอยู่นะ เนี่ย เจ้าไมกี้เนี่ย เกียร์มันก็พอๆกันเลย มันน่าจะยันไหวอยู่แหละ แต่ผมว่าเอเลนน่าจะได้เปรียบกว่าเพราะมันเป็นธาตุไม้หรือเปล่า เอเลนเป็นธาตุไม้อะแล้วไมกี้เป็นธาตุน้ำ มา ไปดูกันซิว่ามันจะสู้ได้ไหม ไปดูกันเลย โอ้จังหวะนี้เอเลนเราออกมาแล้วปุ๊บ เฮ้ย กระโดด มันเป็น ranger ที่กระโดดอ่ะ มันค่อนข้างจะสู้กันยากนิดนึง เนี่ย เอเลนกระโดดไปเนี่ย ไมกี้ก็กระโดดมา อะไรครับเนี่ย โอ้โห ดูเหมือนว่าฝั่งเอเลนจะได้ชัยชนะไปก่อนนะครับ 1-0 เนี่ยมันเป็น ranger ที่กระโดดได้อะมันกระโดดไปอะ มันไม่ตีกันอะ อะครับ จังหวะนี้รอบ2 เอเลนเรา เฮ้ย โดนแช่แข็ง เนี่ย ไมกี้มันกระโดดมาเลย เนี่ย มาดูช้าๆ ชัดๆกัน เนี่ย ไมกี้มันก็ถึกเอาเรื่องอยู่นะ เนี่ย เอเลนโดดไม่ตายเลย ย่ำหม่อมไม่ตายด้วย เอเลนอะ มันเป็นตัวกระโดดทั้งคู่เลยเว้ย เนี่ย ผมขออนุญาตพัดมาพัดกลับ บ้าน่ะ ดูดิ แต่ไมกี้มันจะเสียเปรียบตรงที่มันเป็นธาตุน้ำไง เจอกับเอเลนธาตุไม้เงี้ย โอ้โห เนี่ย มันไม่ตีกันอ่ะ มันแข่งกันวิ่งไปตีป้อมอ่ะ งงจัด เอาไปไปไปอีกรอบนึง อีกรอบนึง มา เล่นแบบคูณ2ละ เฮ้ย ต้องกดโล่ก่อน ไม่ได้ งั้นมันจะตีป้อม เนี่ย มันก็ตายอยู่นะ เอเลนอะ มันก็เหยียบตายอยู่ แต่มันน้อยมาก เอ้า เอเลนชนะ เฮ้ย มันถึกเกินเว้ยทุกคน มันหนึ่งหนึ่งกันมันถึกอะ มันต้องไปอยู่ในทีมอะ ผมว่าถ้าแบบเล่นกันจริงๆในทีมเงี้ย ผมว่าเอเลนน่าจะได้เปรียบนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าไม่มันก็เกียร์อย่างเงี้ย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำต่อไปได้ เนี่ย ไมกี้มันก็เนี่ยเกียร์พอๆกันเลย มันก็ไม่ได้โหดนะ แต่มันถึกเกินอะ ไปละทุกคน ไว้เจอกันใหม่ครับ กดซับให้ผมด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเอาตัวอะไรเดี๋ยวผมมาบอก เม้นไว้เลย